สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ตอนนี้น่าจะ ระบบเสียงของเราน่าจะมาละ โอเค ชัดเจน อืม โอเค เสียงน่าจะมาแล้วครับช่วงนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะครับโทษที
อืมตอนนี้น่าจะ ระบบเสียงของเราน่าจะมาละโอเค
อ่า
ชัดเจน
สวัสดีตอนเย็นๆทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะครับ ในฝั่งของ YouTube อ่า อันนี้ผมจะมาแจ้งให้ทราบมันก่อนว่า คืนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ คือ ห้าทุ่มยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ ทางทีมงาน iMoD จะทำการไลฟ์บรรยายนะครับ เป็นภาคภาษาไทยนะครับ ในงานของ Apple Event ซึ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นรูปของโลโก้ที่ทาง Apple ได้ปล่อยออกมานะครับผม อ่ะ งานจริงๆจะจะเริ่มตอนเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนของคืนวันนี้นะฮะ เที่ยงคืนคืนนี้แหละ ย่างเข้าวันที่ สิบหก นะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูตอนนี้ก็คือมีอัปเดตล่าสุดบอกว่า store ปิดใช่ไหมครับ อ่า shop เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับ shop อ่า นี่ครับ store ตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งของ Apple Store ในประเทศไทยนะฮะ ทาง Apple บอกว่าเดี๋ยวเราจะกำลังจะ เดี๋ยวเราจะกลับมา เรากำลังทำการอัปเดต Apple Store โปรดกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับ อันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะปัจจุบันเลยครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกากับ แปด นาทีนะฮะ ทาง Apple ได้ทำการ ประกาศปิด Store นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีการปิด Store เท่าไหร่ เพราะว่า ก็มีงานแล้วก็หรือบางทีก็จะแบบว่ามีการส่งส่งจดหมายเชิญออกมา เอ้ย มีการร่อนจดหมายบอกว่าสินค้าใหม่ออกมานะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาขายเลย แต่ว่ารอบนี้นะครับ น่าจะมีอะไรที่ใหญ่ๆอยู่นะครับผม อ่า ตอนนี้อ่าผมอย่างที่บอกคือผมยังไม่ได้ไลฟ์เพื่อรองาน ผมจะมาแจ้งว่าผมจะไม่ได้ไลฟ์ผ่านช่องทางของ YouTube นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ในเรื่องของเสียงอะไรประมาณนี้ ก็เลยจะทำฝั่งที่ที่ทางฝั่ง Facebook อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครติดตามพวกเราอยู่นะครับ แนะนำให้เข้าไปที่ แนะนำให้เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโฟนมด นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ครับ ถ้าจะมาไลฟ์ก็เราจะไลฟ์กันที่นี่นะครับ ที่ Facebook ของเรานะครับ Facebook ไอโฟนมด ดอท เน็ต นะครับ เข้ามาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวคืนนี้ตั้งแต่ช่วง ห้าทุ่มยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ ทางทีมงานจะเริ่มทำการไลฟ์อยู่ที่เพจแห่งนี้นะครับ ใน YouTube เราจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เดี๋ยวว่าใน YouTube อ่ะผมจะ มาสรุปข่าวให้ฟังอีกทีนึง หลังจากที่งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีถ้ามันเปิดตัว สินค้าอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะตอนนั้นนะครับ หลังจากจบงานทันทีนะครับ ก็จะลงที่นี่ แต่ว่าเราจะทำการอัปเดตหลักๆผ่านหน้าเว็บไซต์ก็คือ iphone mode dot net นะครับ นี่ครับหน้าเว็บไซต์ของพวกเราอยู่ที่นี่ครับ iphone mode dot net แล้วก็ที่หน้า Facebook Page นะครับ อ่าที่หน้า Facebook Page iPhone mode dot net เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับที่หน้าเว็บไซต์ตอนนี้ทางโมเตนนะครับก็ทำการลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเนี่ยเพิ่งลงไป สอง นาทีที่แล้วนะครับ ว่าทาง Apple ปิด Store แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามารอติดตามเกาะติดกันได้เรื่อยๆครับว่าจะมีอะไรให้ได้ชมกันบ้าง ถามว่า iPhone มีลุ้นไหม คือต้องบอกก่อนว่า ทางฝั่ง iPhone นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่มาในงานรอบนี้ เพราะว่ามีข่าวลือจากทางฝั่งของ Bloomberg นะครับ Bloomberg คนที่รายงานก็คือทางมาร์คโกแมนที่แจ้งออกมาว่าอาจจะไม่ได้เห็นในรอบนี้นะครับ อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแจ้งในคืนนี้นะครับ นี่นะฮะ ที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้เป็น โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยกล้องทำหน้าที่อ่านี่ครับโฟกัสละ อ่าอันนี้ที่เห็นอยู่ในมือนะครับเป็นลำโพงไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Muzen นะครับที่เพิ่งที่เราเพิ่งปล่อยรีวิวไปนะครับรีวิวสามารถดูได้จาก หน้าเว็บไซต์นะครับนี่ครับลำโพงรุ่นนี้ครับรีวิวลำโพงบลูทูธ Muzen ตัวนี้นะครับมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมน้องซากุระ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะทำการแจก ที่ไลฟ์บน Facebook ด้วยถ้าใครอยากได้ลำโพงตัวนี้นะครับนี่ครับมาพร้อมชุดกล่องเลยนะมาพร้อมชุดกล่องเนี่ยทั้งเซตเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะจะมีแจกให้ด้วย นะครับสำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมในคืนนี้นะครับไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวแล้วก็เราเตรียมของรางวัลมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับแฟนๆโอ้ย จอบัง เนี่ยฮะโอเค สำหรับแฟนๆ iMode นะครับตามมาเล่นเกมกันได้นะครับไม่มีอะไรมากมายเอ้ยไม่ไม่ไม่ยากเลยนะครับผม กี่โมงต้องบอกว่า งาน Apple จะเริ่มจริงๆตอนเที่ยงคืนนะครับคืนนี้แต่ว่าทีมงานจะ standby ตั้งแต่ห้าทุ่มยี่สิบเป็นต้นไปนะครับ นี่ฮะอ่านี่ครับคืนนี้ทาง Apple จะมีการเปิดตัวเดี๋ยวทางทีมงานจะ standby ตั้งแต่ห้าทุ่มยี่สิบเป็นต้นไปก็จะมีผมแอดมินต้อมนะครับโมเตนแล้วก็โมซากุระนะครับที่จะมาคอยอัปเดตในรอบนี้ให้ฟังนะครับผม มีคุณคายถามว่าถ้า สิบสอง iPhone สิบสอง ออกมา iPhone สิบเอ็ด จะลดไหมลดแน่นอนครับจะมากจะน้อยเท่าไหร่ก็ต้องรอดูกันแต่อย่างที่บอกคืนนี้อาจจะไม่ได้เห็น iPhone สิบสอง นะครับผมที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือแน่นอนเรื่อง iPad แล้วก็อันดับที่สองคือเรื่องของ Apple Watch นะครับรอติดตามกันนะครับ อ่าราคาจะ ราคาจะลดใช่ไหมผมว่าสักราวๆ สามพัน อย่างต่ำๆนะครับ ปกติอีเวนต์ทุกปีจะเปิดตัว iPhone ตลอดใช่ไหมไม่อยากให้เปิดตัวแยกใช่ครับปกติช่วงกันยายนนะครับก็คือปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาวันที่ สิบ กันยายนครับเป็นการเปิดตัว iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ในปีนี้อย่างที่เราทราบกันคือ เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่กระทบกับสายพานการผลิตเพราะว่าการผลิตของทาง Apple เพราะการผลิตของฝั่ง iPhone นั้นค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายมากกว่าทางฝั่งของผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วก็เขาผลิตเป็นจำนวนวอลลุ่มที่เยอะมากๆนะครับ ถ้าไล่ตามซีรีส์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของทาง Apple สินค้าที่ขายได้มากที่สุดนับจำนวนเป็นตัวเครื่องนะครับก็คือในฝั่งของตระกูลของ iPhone นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก iPad แล้วก็จะเป็นของตระกูล Mac นะครับดังนั้นก็มันกระทบกับหลายๆส่วนก็เลยทำให้อาจจะมีการดีเลย์นะครับผม อืมประมาณนั้น เที่ยงคืนคืนนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ว่ามาหาพวกเรานะครับมาอยู่ที่หน้าเพจของเราได้นะครับ iPhone mod dot net นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้านาฬิกาเอ้ย ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีไม่ใช่ ยี่สิบห้านาฬิกาโอ้พวกคุณจะลิ้นพันกันนะครับ ข่าวหลุดรหัสภาพตัว Wireless Charging ตัวใหม่ข่าวหลุดเยอะแยะมากเลยครับมีทั้งข่าวข่าวหลุดเยอะมากข่าวลวงก็เยอะมากเช่นกันนะครับอย่างที่เราเห็นในเมื่อวันที่ผ่านมาบอกว่าจะมี ช่วงวันที่เท่าไหร่นะที่ร่อนบัตรเชิญเต็นท์ร่อนบัตรเชิญร่อนบัตรเชิญที่เท่าไหร่สิบหรือเก้า หรือแปด แปดปะ
เดี๋ยวผมเช็คก่อนฮะ
ที่ร่อนบัตรเชิญที่บอกว่าวันนี้จะมีเปิดตัวสินค้าแปดใช่ไหมเออมีข่าวลวงมาค่อนข้างเยอะมีอย่างวันอย่างล่าสุดวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมามีข่าวลวงอยู่สองอันมีข่าวสองอันบอกว่าวันที่แปดจะเปิดตัวสินค้ากับวันที่แปดจะร่อนบัตรเชิญเห็นไหมครับก็จะมาออกทั้งสองฝั่งเลยมันทำให้เราวิเคราะห์คาดเดาค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ
ที่แปด
อ่าประมาณนั้นครับผม เปิดตัวเที่ยงคืนครับรอดูกันคืนนี้เมื่อไหร่รูรับสอง รูรับแสงตอนนี้มันก็กว้างนะเออก็กว้างอยู่นะหน้าชัดหลังเบลอร์ อืม Air สี่คืนนี้ Air สามจะลดไหมถ้าอุปกรณ์ใหม่ในซีรีส์นั้นๆออกมานะครับจะมีการลดของรุ่นเก่าถ้าสมมติ Air สี่ ออกมาคืนนี้ Air สาม ลดราคาแน่นอนครับผมแต่ยังไงก็ต้องไปรอดูกันก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ปรับลดเลยเพราะอย่าลืมว่า iPad Air สาม ตอนนี้อยู่ในช่วงของโปรโมชั่น Back to School อยู่นะ ซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของราคาถ้าลดไปตอนนี้อาจจะยังไม่นั้นเท่าไหร่ เอ่ออาจจะยังไม่ได้มั้งในประเทศไทยนะครับคือ เราต้องดูก่อนว่ามาแล้วจะเปิดขายเลยไหมเออประมาณนั้นเปิดขายใน iPad Air ราคาเท่านี้ iPad Air สี่ ในราคาเท่านี้แต่ว่า iPad Air สาม ก็ยังคงราคาเท่าเดิมอยู่ แต่ผมมองว่า Air สี่ อาจจะ พี่ว่าพี่ว่าโอกาสมาน้อยว่ะ
อะไรนะครับ
Air สี่ โอ กาสมาสูงไหม
iPad Air มันก็ ถ้าพูดถึงรอบของมันเนี่ยมันไม่ควรจะมาตอนนี้
อืม
มันควรจะมามีนา
อืม มีนา
แต่ว่าหลายๆข่าวลือมันคือ นักปล่อยข่าวลือหลายคนอ่ะ
อ่า
มันมองไปทางเดียวกันว่า iPad Air สี่
อ่า
จะมา
อืม
ครับ
อืม
แต่ก็อาจจะโดนสับขาหลอกก็ได้ไง
อ่า อาจจะโดนสับขาหลอกสำหรับ Air สี่ คืนนี้นะครับ แต่ที่คาดว่าจะมาชัวร์ๆน่าจะเป็น iPad Gen แปด มากกว่า เพราะว่า iPad ในรุ่นซีรีส์ธรรมดานะครับ ณ ปัจจุบันเป็น iPad รุ่นที่ เจ็ด ใช่ไหมฮะ iPad รุ่นที่ เจ็ด ก็เปิดตัวเมื่อ สิบ กันยายน สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ดังนั้นปีนี้ก็คือวันนี้ครับ คืนวันนี้ครับ จะเป็นการครบรอบ หนึ่ง ปีของ iPad รุ่นที่ แปด นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสมากกว่าที่จะทำการ
ปีนี้ครบรอบสิบปี iPad ด้วยพี่
ปล่อยออกมา อืมครบรอบ
อาจจะมีอะไรพิเศษก็ได้
สิบปีไป เออ เนาะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผม หลังการเปิดตัวใช้เวลานานไหมกว่าจะเปิดจองอีกที ผมว่าช่วงนี้เร็วขึ้นนะ เพราะตอนเปิดตัว iPad Pro แป๊บเดียวก็มานะครับ เรายังเรายังบอกเวลาไม่ได้ว่ายังไง เพราะว่า Apple มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ อืม มีคุณสรายุทธถามว่า A iPad Air สี่ ชิป เอ สิบสี่ ไหม ผมคิดว่าไม่
ถ้าความ make sense เป็นไปไม่ได้ครับ
เต้นได้มานั่งคุยกันดีกว่า ชิวๆกับทางฝั่งของ YouTube ก่อน เพราะว่าคืนนี้เราไม่ได้ คืนนี้เราจะไม่ได้ไลฟ์ทางฝั่ง YouTube นะครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเค ผมอยู่กับมดเต็นนะครับ เดี๋ยวเอาไมค์ อืม เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์อีกอันนึงดีกว่า เออ เอาไมค์มาอีกสักตัวหนึ่ง
ครับ
อืม ไมค์ตัวอยู่นี่ เออ
โอ้ใน YouTube คนก็ดูเยอะเหมือนกันนะฮะ
อ่า สอง สามร้อยแล้วเนี่ยสามร้อยกว่าท่านแล้วเนี่ย
สามร้อยกว่าคนละ
สามร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเต้นใช้ไมค์นี้ iOS สิบสี่ คืนนี้ออกไหม
น่าจะประกาศแค่วันเปิดทำการเอ้ยเปิดวันปล่อยอัปเดต
วันปล่อยอัปเดต
แต่ว่าน่าจะยังไม่ปล่อยอัปเดตในคืนนี้นะครับ
อาจจะยังไม่มาคืนนี้บอกแค่วันเปิดตัวเฉยๆเนาะ บอกวันอัปเดตเฉยๆ อืม เสียงพอได้ อ่า เช็ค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 น่าจะครบมาละทั้งสอง
อ่ะฮัลโหล ฮัลโหล test
สองซาวสองซาว น่าจะมาทั้งสองซาว อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ
ฮัลโหล
อ่ะ ได้ยินเสียงมดเต้นไหมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อืม อืม เปิดตัวเวลาไหน อ่า คุณอ้ำมาแล้วมาแล้วมา
ฮัลโหล test
อ่ะ มาแล้วครบแล้วครับสองอัน อืม
ครับ
ครบละ
อ่ะ
อ่ะ
เราจะคุยเรื่องอะไรก่อนเมื่อกี้
Air สี่
อ๋อ iPad Air สี่
อ่ามีคนถามว่า iPad Air สี่ จะมาพร้อมชิป เอ สิบสี่ ไหม
คือข่าวลือเมื่อกี้
อืม
ของ Event Blast ใช่ไหมที่เขาบอกว่า
อ่าฮะ
iPad Air สี่ จะมาพร้อมกับชิป เอ สิบสี่ ถ้าความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกชิปเจนใหม่อ่ะมันจะถูกใส่มาใน
อืม
iPhone ก่อน
อืม
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะถูก port มาใช้ใน iPad มันมีความเป็นไปได้ว่าถ้า iPad Air สี่ จะมาพร้อมชิป เอ สี่ ก็คือวันเนี้ย สิบสอง iPhone สิบสอง กับ iPad Air สี่ เปิดตัวพร้อมกันก็เป็นไปได้
อือฮึ
แต่ถ้าสมมติว่า iPad Air สี่ เปิดตัวก่อนและ iPhone สิบสอง ยังไม่มา
อืม
ก็เป็นไปได้ยากหน่อย อ่าคือเอาง่ายๆครับ
อืม
ถ้าถึงรอบของมัน เพราะว่าไอตัว iPad Air สาม เนี่ย ชิปของมันคืออะไรพี่ เอ สิบสอง ใช่ไหม
เอ สิบสอง เอ สิบสอง
อ่า ถ้าถ้าแบบรุ่นนี้ Air สี่ จะมา ผมว่าชิป เอ สิบสาม ก็หรูละ
อืม
อ่า หรือไม่ Apple เขาอาจจะแบบว่า โอเค ดีไซน์มันจะเหมือน iPad Pro ละ ก็เอา เอ สิบสอง เอ็กซ์ หรือว่า เอ สิบสอง แซด ให้ให้ไปเลย
อืม อืม
อันนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่าที่ไปถึง เอ สิบสี่ เพราะ เอ สิบสี่ เนี่ย มันควรจะไปอยู่ใน iPad Pro มากกว่า
อืมหรือไม่งั้นต้องต้องมาใน
อืม
iPhone ก่อนเอสิบสี่
ใช่ ต้องมาใน iPhone ก่อนนะ
คือชิปชิปตัวล่าสุดทาง Apple มักจะใส่ใน iPhone เสมอ
ก่อนครับอืม
อ่า คือ iPhone เรายังไม่เห็นถ้าแต่ถ้า iPhone เปิดตัววันนี้ก็ไม่แน่
ใช่ก็ไม่แน่เหมือนที่ผมบอกไงถ้ามันเปิดตัวพร้อมกันก็เราอาจจะได้เห็นชิปเอสิบสี่
อ่าไงเออ เออประมาณนั้น
ใน iPad ก็ได้ครับอืม
อืม อืม
คืออาจจะสับขาหลอกก็ได้
อ่ะเนอะ
ช่วงนี้เยอะครับ สับขาหลอก Apple บ่อยมาก
เออ บ่อย
สับขาหลอกนักปล่อยข่าวลือนะ อืม ครับแล้วเราก็เอามาเขียนข่าว
<laughs>
เรายังงงเลยบางที
เออ
เฮ้ย ยังไงวะ อย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
จนบางทีแบบว่ายังไม่กล้าฟันธงอะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราก็ไม่อยากทำให้ไขว้เขวเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เราก็พยายามกรองข้อมูลที่มันชัดเจนมากที่สุดนะครับ
ครับเราไม่เคย confirm นะครับผมบอกเลย
อ่าอ่า
อืม
อ่าอันไหนที่จะพอ
ครับ
confirm ได้เราก็จะบอกแต่อันไหน confirm ไม่ได้เราก็จะว่ากันตามนั้น
ใช่ ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่
ผมเขียนไว้เมื่อตอนกลางวัน
เรา เรารายงานไปล่าสุดเมื่อตอนกลางวันนะครับผมอ่ะดูในคอมเมนต์อีกหน่อยคืนนี้มีอะไรบ้างการลือมาเยอะแยะเลย
ครับ
ก็
อืม มัน
ถ้าถามความ ถ้าถามว่าอะไรจะมาจริงๆ ถ้าถามว่าอะไรจะมาจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะแน่นอน iPad Gen แปด กับ Apple Watch รุ่นที่ หก
ครับ
อันนี้น่าจะค่อนข้างชัวร์เลย
อืม เพราะว่ามันมีสัญญาณที่
อ่า
confirm ได้ก็คือเรื่องของการลงทะเบียนเลขโมเดลในฐานข้อมูล
อืม
อี อี ซี
อืม
ไอตัวนี้จะเป็นตัวยืนยันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่า product ตัวไหนจะมา
อืม
เมื่อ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 ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันลงทะเบียนตัว Apple Watch ไปแล้วก็ตัว iPad ไป แต่ iPad เนี่ยด้วยการที่ลงทะเบียนไปมีหลายเลข แล้วเขามองว่าเลขที่ลงไปเยอะๆเนี่ยมันจะมาอยู่สองรุ่น
อืม อืม
เขาก็เลยลือกันว่าจะเป็นตัว iPad รุ่นที่แปด แล้วก็ iPad Air สาม
อืม
แล้วก็ Apple Watch อีกสองรุ่น
อืม
อ่ะ
อืม
ไอตัว Apple Watch อีกสองรุ่นที่เพิ่งลือเนี่ย มันจะลือมาเป็นซีรีส์หกตัวหนึ่งแล้วก็ Apple Watch ราคาไอรุ่นย่อมเยาอะตัวหนึ่ง
อืม
ซีรีส์หกก็คือรุ่นประจำประจำปีทุกปีนะฮะ ทุกปีมันก็จะมีซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ปีที่แล้วซีรีส์ห้าแต่ปีนี้พิเศษก็คือมันอาจจะมีตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา
อืม
ก็คือเอาตัวซีรีส์สี่มาใส่ชิปใหม่ มาปรับปรุงใหม่
อืม
ตัด อี ซี จี ออก แล้วก็ขายให้มันราคาถูกลง
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ Apple ขาย Apple Watch อยู่สองรุ่นก็คือตัวซีรีส์สามแล้วก็
ซีรีส์สามกับซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้า ถ้าปีนี้ยังไม่เลิกขายซีรีส์สามแสดงว่าถึกมาก
อืม
อ่ามันมีโอกาสสูงมากที่ Apple จะเลิกขายซีรีส์สาม
อืม
ถ้าเลิกขายซีรีส์สามแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มี Apple Watch ราคารุ่นย่อมเยาแล้วไง
อืมอืม
เขาก็จะขายแต่รุ่นแพงเป็นไปไม่ได้ครับเขาก็ต้องเลยผุดตัวย่อมเยาตัวใหม่ขึ้นมา
อืม อ่าฮะ
ข่าวลือก็บอกเป็น Apple Watch เอส อี อะไรตัวเนี้ยอ่า
อ่า นี่ไงที่ที่เราสรุปไว้ให้อ่า
ตัวเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ย อ่าตัวเนี้ยจะมาตัวหนึ่ง
นะฮะ
แล้วก็ตัวซีรีส์หกมาคู่กัน อันนี้คือ Apple Watch ที่มีข่าวลือว่าจะมา
อืม อื
ส่วน iPad เนี่ยไม่แน่ไม่นอนจริงๆครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็น iPad Pro
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็น iPad รุ่นที่ แปด
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็น iPad Air สี่ ลือจนถึงกระทั่งแบบ iPad รุ่นที่ แปดอะใช้ดีไซน์เหมือน
อ่า
iPad Pro อย่างเงี้ย
อ่า
มันเยอะมากฮะข่าวลือครับ
อ่า
ก็เลยต้องรอดูว่าเออโอเค มันสรุปว่าว่าแล้วว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
เราต้องรอดูกันนะฮะ
เพราะว่าอย่าลืมว่า iPad Air มันออกตอนมีนาเนาะ
มีนาครับมีนา
iPad Pro สองพันยี่สิบ ก็เพิ่งไปตอนมีนา
ใช่
แล้วมันจะมาตอนกันยา ซึ่งผ่านไปแค่ หก เดือน
ใช่มันเป็นไปได้ยาก
มันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆที่จะมี
ครับ ครับ
iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ รุ่นตัวที่ สอง ที่ออกมานะในปีเดียวกัน
ครับ
มันโอกาสเป็นไปน้อยมากๆครับผมในตอนนี้
ครับ
อืม อืมประมาณนั้น
นั่นแหละฮะ ครับ
มีคนถามว่า AirPods จะเปิดตัวด้วยไหม
อืมข่าวลือล่าสุดที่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 เจอมาเขาบอกว่ามันจะย้ายไปเปิดต้นปี
ข่าวลือ AirPods สาม อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด
อันนี้คือ AirPods สาม ใช่ไหม
ใช่ AirPods สาม
อ่า
ครับ ไม่รู้เพราะอะไร เพราะว่าข่าวลือบอกว่าปลายปีนี้มันจะมีหูฟังตัวใหม่ตัวหนึ่ง
อืม
อ่าชื่อว่า AirPods Studio
อืม
ประมาณนี้ฮะเป็นหูฟังหูฟังครอบหูครับ
มีความคล้ายคลึง อืม
หูฟังครอบหูแบรนด์ Apple เพราะว่าตอนนี้หูฟังครอบหูที่ Apple ขายก็คือแบรนด์ Beats ใช่ไหม
อืม
Apple น่าจะมีหูฟังครอบหูเป็นของตัวเองฮะ ชื่อว่า AirPods Studio มันมันลือมานานแล้วครับ แต่ว่าเขายืนยันว่าปลายปีนี้ตัว AirPods Studio จะมา
อ่าอันนี้เอาข่าว
พอ AirPods AirPods Studio มาปั๊บเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมี AirPods รุ่นที่ สาม ออกมา เพราะว่ามันก็จะเหมือนว่ามันทับไม่ไม่ได้ทับลายกัน คือมันจะมันจะมาเยอะเกินไป
อืม
ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ของ AirPods รุ่นที่ สาม มันน่าจะมาตั้งนานละ
อืม
แต่ด้วยหลาย ๆ เหตุผลผมมองว่ามันก็ถูกเลื่อนออกไป
อืม
ครับ อย่าลืมว่าตั้งแต่ตัว iPad เอ้ย AirPods รุ่นที่สองอ่ะกำหนดการเปิดตัวจริง ๆ ของเขาอ่ะก็คือปลายปีตอนนู้นอ่ะตอนที่เออ
delay เนาะ ตอนนั้น AirPods สองก็มี
อ่า
delay
ใช่ มัน delay ผมว่าการ delay อย่างเงี้ยมัน delay timeline ของสินค้าใหม่หมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าปลายปีนี้เราจะยังไม่เห็นตัว AirPods รุ่นที่ สาม แต่ว่าจะเห็นหูฟังตัวใหม่ ชื่อว่า AirPods Studio ตัวนี้มากกว่า
อืม
นะครับ อันนี้ก็ข่าวลืมกันนะฮะ บางทีก็อาจจะโผล่มาเลยก็ได้ ใครจะรู้ อย่างปีที่แล้วเนี่ยอยู่อยู่ดี AirPods Pro ก็มาเฉย ไม่มีใครรู้นะครับว่าว่ามันจะมาวันนั้นผมจำได้เลย
อืม เออใช่เป็น เป็นการเก็บข่าวหรือเก็บเก็บข่าวที่ค่อนข้างดีมากตอนตอนตอน
อืม ครับ
AirPods Pro ออกมาครับผม
AirPods Pro ครับ มีหลุดชิ้นส่วนแค่ สอง วัน
อ่าฮะ
ก่อนก่อนที่จะขาย
เออ
แล้วไม่มีงานอีเวนต์อะไรเลย อยู่ดีๆก็ขึ้นเว็บแล้วก็ขายเลย
อืม อืม
ครับ อันนี้ก็คือเราต้องรอดู
อืม
ว่าอยู่ดีๆเขาอาจจะมาก็ได้ AirPods รุ่นที่ สาม นะฮะครับ
<laughs> อืมมีคำถามอีก มีเอ่อมีคนถามว่า iPad รุ่นที่แปดมีกล้องกี่ตัวเออก่อนหน้านี้มีถาม
อืม
iPad รุ่นที่แปดจะมีกล้องกี่ตัว อืม
ก็มันมีข่าวลืออยู่ สอง อันอ่ะผมบอก ข่าวลือแรกก็คือดีไซน์เดิม กล้องตัวเดียวไม่มีแฟลช
อืม อืม
มีแฟลชป่าวะผมจำไม่ได้
อันนี้นี่นี่ iPad Gen แปดที่เขา
เออ อ่ะไอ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 ข่าวลือแรกก็คือว่าดีไซน์เดิมแต่เปลี่ยนชิปครับ
อ่า
อืมเพราะว่าถ้าเราถ้าถ้าเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นแบบนี้
อืม
มันเหมือน iPad Pro อะรับรองราคามันสูงขึ้นอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วมันจะไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น policy ของ iPad iPad Gen
อ่า อ่า
iPad Gen ต้องราคาถูกเข้าถึงง่าย
อ่าราคาเข้าถึงง่าย
ราคาหมื่นต้นๆไม่เกินหมื่นสองอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเปลี่ยนดีไซน์เมื่อไหร่
อ่า
มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะราคาสูงขึ้น
อ่าฮะ
ส่วนตัวผมยังเชื่อว่ายังใช้ดีไซน์เดิม แต่เปลี่ยนชิปใหม่ให้มันแรงขึ้น
อืม
ครับ กล้องก็ตัวเดียวนะฮะ
กล้องตัวเดียวใช่
มันเป็นไปได้ยากที่เขาจะปรับทรงให้เหมือน iPad Pro แล้วใช้กล้องสองตัวมันเป็นไปไม่ได้
มันจะไปทับกันเนาะ
มันไปทับกันครับ
อืมแล้วราคามันต่างกัน
อืม ขนาด iPad Air สี่ ยังลือว่าใช้กล้องตัวเดียวเลยครับ ก็คือเอา
อืม
body ของตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วปี สองพันสิบแปดอะมาเปลี่ยนชิปมาใส่นู่นนี่นั่นใหม่ครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่ายากที่ iPad Gen แปด จะ จะจะมีกล้องหลายตัว
จะมีกล้องมากกว่า
ครับ เป็นไปไม่ได้
หลักๆก็แค่หนึ่งตัวแล้วก็เราก็ยังคิดว่าดีไซน์น่าจะเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเพราะว่าปีที่แล้วเขาเพิ่งรองรับ
เหมือนเดิมแน่นอน
Smart Keyboard
อืม
ให้เขาอีกปีหนึ่ง
อืม
อืม ก็ได้ก็น่าจะอยู่ได้อยู่ครับ
อืม ครับผม
ครับ
นอกจากนี้ มีคนถามแต่เรื่อง iPhone สิบสอง ตลอดเลยก็บอกว่าไม่ไม่น่าจะได้เห็นครับสำหรับ iPhone สิบสอง คืนนี้ สิบเอ็ด Pro Max ยังน่าใช้อยู่ไหมบอกว่ายังน่าใช้อยู่ครับตัวนี้ก็คือยังน่าใช้อยู่นะครับผม
น่าใช้อยู่ครับ อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าจะซื้อวันนี้เลยไหมผมก็บอกว่ารอรอดีกว่า
Apple ไม่ขายแล้วนี่ เขาปิด store ไปแล้วตอนเนี้ย
รอ
กดซื้อไม่ได้ ไปซื้อไม่ได้
<laughs> เออกดซื้อไม่ได้เนี่ยปิด store ไปแล้วกดซื้อไม่ได้นะตอนนี้นะครับ
คือผมบอกไว้เลยว่าการปิด store ของ Apple เนี่ยจะให้สัญญาณอยู่สองอย่าง
อืม
อย่างแรกก็คือมันมีอะไรเยอะมากๆ เขาเลยปิดไม่ให้ซื้อ
อืม เออ
อันนี้จริงๆนะ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าถ้าเปิดตัวสินค้าใหม่ ถ้ามันมีอะไรไม่มาก เขาก็จะไม่ปิดแบบนี้ อ่า
อย่างรอบที่แล้วมี MacBook Pro อ่าเงี้ยไม่ปิดอ่าออกมาไอ
อ่าเขาก็ไม่ปิดครับเขาไม่ปิด
iMac ล่าสุดเลย iMac
อ่า เขาก็ไม่ปิด
iMac ยี่สิบเจ็ดนิ้วไม่ปิด store
ใช่ เขาไม่ปิด แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันจะมีอะไรเยอะมาก เขาเลยปิด
อืม
อ่า เขาเลยปิด อันนี้ก็คือเราต้องรอดู
ครับผม
ครับ อือฮึ
อืมประมาณนั้นอ่ะนะถ้าใครเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์ของทาง Apple นะครับ apple dot com slash th slash shop นะครับไปที่หน้าร้านอ่ะเป็นลิงก์ที่เราสั่งซื้อคือตอนนี้ทาง
อืม
Apple ก็ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ละ
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับก็คือปิด store รอเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานงานเริ่มเที่ยงคืนแต่ว่าเราจะ standby อย่างที่บอกคือห้าทุ่ม
เที่ยงคืน
ห้าทุ่มยี่สิบเป็นต้นไป
ครับ
และอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับเราจะทำการ เราจะทำการอัปเดตผ่านช่องทาง Facebook Live นะครับที่หน้า Facebook นี้เท่านั้นเพราะว่า
ครับ
เราจะไม่ไลฟ์ที่หน้า YouTube เนาะอ่าอย่างที่แจ้งไปเพราะว่าติดปัญหาเรื่องเผื่อมีเพลงลิขสิทธิ์ออกมานั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้ครับก็เลยจะไม่ไม่ทำการไลฟ์นะครับผม
ครับ ครับไปดูที่ Facebook ครับ ส่วนใครไม่ไม่ทันได้ดูก็รอดูสรุปเราก็ได้
ดูที่ Facebook อ่าหรือใครง่วงนอนก่อนนะครับก็รอดูอัปเดตตอนเช้าเลยเราจะอัปเดตตั้งแต่
ครับ อือฮึ
อยู่ตั้งแต่คืนนี้จนถึงเช้านะครับแล้วก็จะมีทั้งรูปภาพบทความคลิปวิดีโอต่างๆให้ได้ดูรอดูตอนเช้าก็ได้ครับผมอ่า
ครับ อือฮึ
iPad mini หกคิดว่าไม่มาแน่นอน
ข่าวลือบอกปีหน้าครับ
อืม iPad mini
คืออย่างเงี้ย ด้วยความที่บอกว่า iPad mini หก จะมาปีหน้า
อืม
แล้วเอาทำไมต้องเอา iPad Air สี่ มาวันนี้
อืม
มันก็เป็นไปได้ยาก
มันมาพร้อมกันเนาะ
ปกติมันจะมาพร้อมกันครับมันก็จะ
ปกติมาพร้อมกัน
refresh พร้อมกัน ก็เลยมองว่าวันนี้ มากมากสุดก็คือน่าจะเป็น iPad Gen แปด
อ่าฮะ
แต่แต่อีกแง่หนึ่งก็คือปีนี้มันครบรอบ สิบ ปี iPad อีกอะ
อ่า
เออ มันก็ไม่รู้อะก็เดายาก
<laughs>
Apple เขาอาจจะแบบเออ
เออ
plan เขาอาจจะวางแผนมาดีก็ได้ครับ
เออ
อืม ต้องรอดูครับ
นั่นนะ ยังยังไงก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ครับ
เราห้าชั่วโมงนะครับก็อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนนะครับหาของกินมารอนั่งชมพวกเราก็ได้นะครับผ่านช่องทาง
อืม ครับ
Facebook Live นะครับที่ iPhone mode dot net นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผ่านช่องทางนั้นให้ได้ทราบกันอีกทีนึงเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะมีอะไรบ้างในคืนนี้แล้วก็เรามาลุ้นนะครับของรางวัลน่ารักน่ารักนะครับ
ครับ สวยมากเลย
อ่าตัวนี้นะฮะขยายให้ดูกันเต็มๆหน่อยนะครับ
อืม
ลำโพงบลูทูธไร้สาย Muzen นะครับบอกเลยเสียงเสียงดีมากตัวนี้นะครับเสียงดีอ่ะอันเนี้ยอ่ะมันจะจับง่ายหน่อยถ้าทำงี้
อ่ะโอเค
<laughs> แย่งกันนะ
เดี๋ยวใส่ถุงผมนี่อ่าเอาพี่อัน
เออเนี่ยทำงานหน่อยจ้ะเออ
โฟกัสหน่อย
โฟกัสตกเออโฟกัสตก
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้ครับผมถือให้น่าจะได้อยู่
อืม อ่าเนี่ยนะลำโพงตัวนี้
นี่โอ้ย
นะ <laughs> ครับก็ตัวนี้นะ
นี่
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจะแจกในคืนนี้แล้วก็มีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับเผื่อใครอยากจะมาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกด้วยกันคืนนี้นะครับผม
ผมโพสต์ในเฟซส่วนตัวเนี่ย เพื่อนผมถามเยอะมากเลยครับ
อืม เออ
ครับ มันมันสวยจริงครับ มันเป็นเหมือนวิทยุอ่ะ
เออ เออแล้วมันมีมันมีอุปกรณ์เสริมด้วยที่อยู่ในกล่องนี้นะ
เออ ใช่ เราไม่บอกครับ
ยังไม่ให้ดูว่ามีอะไรบ้างในนี้บอกเลยว่าถ้าเข้ามาชมกันแล้วก็ใครได้รางวัลไปนี่
<laughs>
สี่พัน บาทนะครับตัวนี้สี่พันบาทนะครับคุ้มค่ามากมาก
โอ้ครับ สวยด้วยนะ
นะครับผมอาบน้ำอาบท่านอนหลับ
<laughs>
<laughs> โอเค
โอเค
ก็คงไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เดี๋ยวเราไว้เจอกันตอน
ครับ เจอกันที่ Facebook
Facebook Live นะครับคืนนี้สักห้าทุ่มยี่สิบเป็นต้นไปนะครับที่เพจตัวนี้ที่ที่กำลังเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมที่หน้าเพจ
ครับ
iPhone mode dot net นะครับ
เฮ้ยตรงนี้
ตรงตรงตรงไหนตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้นี่ชี้ชี้มานี้
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ฮะอ่ากดติดตามเอาไว้แล้วก็ไปอัปเดตกันรอกันที่นั่นนะครับเดี๋ยวยังไงพอช่วงประมาณห้าทุ่มยี่สิบปุ๊บเดี๋ยวเราจะมา
ครับ
standby ที่นี่นะครับผม
ครับ
โอเคครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ